โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับยินดีก็สู่รายการ จี จี วโก ที วี ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Fractured Daydream ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็อย่างแรกก่อนเลยนะครับผมเนาะสุขสันต์วันปีใหม่ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับผม ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับใครที่ทำงานอยู่นะฮะก็ขอให้ได้เงินที่รู้สึกพึงพอใจนะครับผมส่วนใครที่ว่างงานก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าแล้วก็เจอกันใหม่ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด อ่า <laughs> นะครับผมเนาะก็ เรียกได้ว่าวันนี้นะครับเราอยู่กับช่วงที่ไม่ได้อัดมาสักพักหนึ่งเลยนะครับผมเนาะก็คือนับน่าจะประมาณสามเดือนแล้วเนาะนะครับก็วันนี้เราอยู่กับช่วงที่ที่เป็นชื่อว่าช่วงอัปเดตข่าวสาร Sword Art Online Fractured Daydream part ที่สิบแล้วนะครับเย้ โอ้โหไม่ได้อัดมานานมากนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของเกมนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็โอ้ คือจริงๆมันมีอะไรให้คุยแหละครับแต่แค่ว่าข่าวส่วนมาก Fracture ผมพูดตรงๆนะช่วงนี้ข่าวค่อนข้างเงียบมากๆเพราะว่า เวลามึงจะอัปเดตทีแม่งลีลาทำไมก็ไม่รู้คือมึงก็พร้อมที่จะปล่อย ดี แอล ซี สองแล้วนะแต่แบบเหมือนเกมมันลีลาทำไมกูกูกูก็ไม่เข้าใจคุณผู้ชมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามึง ลีลาทำไมคือคือพูดตรงๆนะครับว่าตอนเนี้ย คือคนเล่นถามว่ายังมีไหมมันยังมีเว้ยแต่แบบ คือด้วยความที่ว่าคอนเทนต์มันไม่ค่อยมีอ่ะตอนนี้คือคนเล่นน้อยมากน้อยมากคือซึ่งแน่นอนว่าหลายๆคนคาดหวังเลยรอตัวละครใหม่ใช่ไหมรอตัวละครใหม่ ดี แอล ซี สอง นะครับผมเนาะก็แน่นอนนะครับว่าวันนี้อยู่กับอัปเดตข่าวสาร Fractured Daydream part ที่สิบนะผมบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นข่าวใหญ่ มากๆเลยที่ ใครที่ได้ยินข่าวนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เล่น Sword Art Online Fractured Daydream กลับมาเล่นแน่นอนนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราค่อยเริ่มแล้วกันนะครับว่าสิ่งที่ผมใบ้คืออะไรนะครับผมเนาะอย่างแรกเรามาพูดคุยเกี่ยวกับ season pass ใหม่หน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะซีซั่นก่อนนี่ค้างไว้ที่ไหนวะซีซั่นหนึ่งทับสองใช่ไหมซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าการขายซีซั่นของ Fracture คือมึงขายไงวะคือมึงเข้าซีมึงเข้าซีซั่นหนึ่ง part สองปุ๊บมึงรีไปซีซั่นสองกันดีซึ่งแบบ ฮะ มึงมึงขายซีซั่นยังไงเนี่ย <laughs> มึงมึงขายซีซั่นยังไงวะนะครับอ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับสำหรับซีซั่นสองนี้นะครับก็จะเริ่มต้นในวันที่เก้ามกราคมนี้นะครับผมเนาะรายละเอียดคร่าวๆนะครับผมสำหรับอัปเดตตารางของเดือนมกราคมนะฮะก็อย่างแรกก่อนเลยนะผมเปิดประเดิมซีซั่นสองครับชุดผู้ชายมาสักทีโอ้โห หลังจากที่ สองซีซั่นก่อน ชุดผู้หญิงอย่างเดียวเลย นะครับผมต้องเรียกว่าสามซีซั่นก่อนใช่ไหมสามซีซั่นก่อนชุดผู้หญิงอย่างเดียวเลยนะครับผมหลังจากที่เราอดทนมานานนะครับว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ชุดผู้ชายมาจะมาสักทีซึ่งตอนนี้ชุดผู้ชายในเดือนมกราก็มาแล้วโอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะฮะแล้วก็มีการบอกตารางเพิ่มเติมก็คือ Player อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะฮะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เก้ามกรานี้ยาวจนถึงสามสิบเอ็ดมกราเลยนะครับก็คือก็ก็คือว่าง่ายใครที่เล่นใหม่นะครับผมก็คือเขาบอก confirm เลยว่าถึงเวลห้าสิบแน่นอนถ้าเกิดว่า นั่งเล่นเลยมานี้นะครับผมเนาะ อี เอ็กซ์ พี คูณสองคือปกติอ่ะมันจะคูณแค่ หนึ่งจุดห้า อันนี้คือเอาไปเลยคูณสองนะครับแล้วก็วันที่เก้าถึงสิบหกนะครับก็ อี เอ็กซ์ พี Character หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ สิบหกถึงยี่สิบสาม นะครับ อี เอ็กซ์ พี Ranking นะครับ หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อมาเปิดประเดิมซีซั่นสองทีก็ต้องมี อี เอ็กซ์ บอสใหม่นะครับซึ่งสำหรับบอสรอบนี้เป็นบอสของหุ่นยนต์นั่นเองนะครับผมเนาะบอกเลยว่าบอสนี้ผมลองเล่นแน่นอนนะครับเพราะผมเคยลองเล่นบอสทุกบอสแล้วนะรู้สึกว่าบอสของเจ้าหุ่นยนต์เนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ง่ายที่สุดเท่าเท่าที่ผมเคยเล่นแล้วเพราะว่าลูกเล่นมันไม่มีอะไรมากครับพยายามหลบเลเซอร์ <laughs> อัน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 นี้อันนี้ผมพูดผมพูดตรงเลยนะ ตัวตัวของบอสหุ่นยนต์น่ะเป็นบอสที่ง่ายมากเขาแค่พยายามอย่าโดน เลเซอร์มันก็พอ นะครับผมเนาะแล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยนะครับผมนี่เป็นน้องเรนจังนะครับผมเนาะซึ่งสติกเกอร์นี้ก็น่าจะเหมือนเดิมแหละเป็นรูปภาพโปรไฟล์โง่ๆนะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ทำไมเขาไม่เอาเป็นสติกเกอร์อย่างดีกว่าล่ะ คือมึงจะเป็นหน้าโปรไฟล์ทำไมใช่ไหมเออผมก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำทำเอาเอาเป็นหน้าโปรไฟล์ทำไมถ้าเกิดมึงเอาเป็นหน้าโปรไฟล์แล้วทำไมไม่ให้ เป็นสติกเกอร์ติดรูปภาพแทนล่ะทำไมต้องเอารูปภาพมาแปะเป็นตัวเองว่าเฮ้ยกูใช้รูปนี้นะคือผมว่าทางที่ดีถ้าเกิดเขาถ้าเกิดอยากให้ตกแต่งให้ให้ให้สวยมากกว่านี้มึงเอาเป็นสติกเกอร์เลยสติกเกอร์แปะรูปของรูปภาพตัวละครอ่ะมันจะได้แบบเฮ้ยดูสวยงามเลยวันนี้นะครับผมเนาะก็ไม่รู้ก็ผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตของ Fractured Daydream มันจะยังไงนะครับแล้วก็ข่าวต่อมาคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่ผมเคยบอกว่าอะไรผมเชื่อว่าหลายๆคนเห็นสิ่งนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนกลับมาแน่นอนซึ่งสิ่งที่ผมกำลังจะพูดอยู่ตอนนี้คือ ในวันที่เก้า มกราคมนี้เปิดตัวละครใหม่ครับผมโอ้โห ซึ่งซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมเนาะ เป็นตัวละครที่อยู่ใน original ของ Sword Art Online Fractured Daydream นะฮะซึ่งตัวละครใหม่ที่กำลังจะมาก็คือชื่อน้องฟูกะจังนั่นเองนะครับผมเนาะอ่านะฮะก็ แน่นอนมันเป็นธรรมเนียมของตัวละครทุกตัวเนาะคืออย่างไงอ่ะตัวละครที่อยู่ในเนื้อเรื่องหลักอ่ะเราได้เราได้เล่นอยู่แล้วแค่ว่าเขาจะหยิบมาให้เราเล่นตอนไหนนะฮะก็เปิดประเดิมตัวใหม่ก็คือฟูกะจังนั่นเองนะครับผมเนาะได้มาเป็นตัวละครที่เราสามารถเล่นได้แล้วสักทีนะครับผมเนาะอ่ะผมขออนุญาตดูจาก ทวิตเตอร์ ญี่ปุ่นดีกว่า นะครับผมเนาะขออนุญาตดูจาก Twitter ญี่ปุ่นดีกว่าน่าจะ ง่ายดี ขออนุญาตนะครับแป๊บนึงนะ ย้อนได้ไหม ย้อนได้ดิ ปุ๊บอ่าโอเค อ่ะนี่ ซึ่งก็ชัดเจนแล้วนะว่าจะมาในวันที่เก้านี้นะครับผมเนาะอันนี้ผมขออิงตามเวลาญี่ปุ่นนะซึ่งแน่นอนนะครับว่า ซึ่งแน่นอนนะครับว่า น้องฟูกะนะครับจะมาเป็นตัวฟรีให้อันนี้อันนี้เผื่อบางคนก็จะผิดว่าฟูกะจะเป็น ดี แอล ซี หรอไม่ใช่นะครับฟูกะเป็นตัวละครฟรีเลยอ่านะครับผมฟูกะเป็นตัวละครฟรีเลยนะผมเนาะซึ่งเงื่อนไขในการได้นะครับผมเนาะก็คือคุณต้อง เล่นเนื้อเรื่องหลักให้จบก่อนถึงคุณจะสามารถปลดตัวละครน้องฟูกะจังได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เล่น Fractured Daydream ใหม่นะผมแปลว่าคุณยังไม่ได้น้องฟูกะนะคุณต้องเล่น เนื้อเรื่องหลักให้จบก่อน นะครับผมเนาะสำหรับฟูกะเขาบอกว่าเป็นสาย mage ใช่ไหมอ่ะเรามาดูวิดีโอเต็มๆดีกว่าครับผมถ้าเกิดผมถ้าเกิดหน้าหน้าตาผมบางจอขออภัยด้วยนะอ่ะเริ่ม นี่นะผมเนาะน้องฟุกะจังนะผมสาย mage นะครับไป ดูดูวิดีโอก่อนดูวิดีโอก่อนแล้วก็ค่อยวิเคราะห์ ตึ๊ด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  อ่ะนี่คือ trailer คร่าวๆนะครับสำหรับตัวละครน้องฟูกะนะครับอันนี้คืออ่ะเปิดประเดิมด้วยภาพเปิดตัวนะครับนี่ อันนี้คือท่าเปิดตัวของฟูกะนะครับ นี่ อันนี้คือท่าเปิดตัวนะครับผมใช่เปล่าไม่รู้ว่าหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ว่าท่าเปิดตัวหรือเปล่านะครับอ่ะเรามาดูทีละ skill ดีกว่านะครับมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้น่าจะ skill แรกนะครับผมเนาะ มัน slow ได้ไหม เออ slow ได้ขออนุญาต slow นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ปุ้ม เมื่อกี้เห็นหรือเปล่านะ อ่ะดูดูแบบดูแบบดูดูแบบปกติก่อนนะ อันนี้คาดว่าน่าจะ skill แรกนะครับผมเนาะ สักครู่นะครับ อ่ะอย่างแรกก่อนเลยนะครับผมน้องฟุกาจังนะครับใช้มีดสั้นในการโจมตีนะครับผมเนาะ นี่จะเป็นการปล่อยเวท แล้วก็กระโดด แล้วก็มีการหลบนะครับอันนี้อันนี้คืออะไร skill สอง โอ้ ย้อย skill สองตีหัวเนี่ย เยเช่ แล้วก็ skill สาม เอ๊ะ น้องมี skill เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมีกี่ skill เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ว่ามันคือ skill แรกเหรอ อันนี้สอง ปล่อยน้ำ เฮ้ยกระทาน้ำแข็งโห เอ๊ะ อ๋อโอเคผมผมคาดแล้วไอ้ skill ไอ้ skill น่าจะเห็นคือมันน่าจะโจมตีสองจังหวะเดานะ แล้วก็ไม่ตาย โว้ เชี่ย ดอกไม้น้ำแข็ง ปกติของของยูโจนี่มันเป็นต้นไม้ใช่ไหม เออมันมันก็เหมือนกับยูโจดิใช่ไหมเออมันคล้ายๆดิ เออแต่ว่าอันนี้อันนี้น่าจะดอกไม้อีกแบบหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ ซึ่งไม่รู้ว่าไม้ตายของฟูกะเนี่ยเขาจะเป็นแบบไหนเนี่ยจะเป็น buff หรือยังไง นะฮะก็เอาเป็นว่า วันที่เก้านี้เจอกัน นะครับสำหรับตัวละครใหม่ก็คือน้องฟูกะจังไม่ใช่ฟูกะจิโร่นะใจเย็นนะครับโอเคก็ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวสารของ Sword Art Online Fractured Daydream ก็บอกว่าคุณผู้ชมจะ ชอบคลิปนี้กันนะครับผมเนาะก็คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับผมเนาะนั่นก็ไปแล้วเซียเกตดับขึ้นไป ไปละ